ทำไมทำไมตอนตอนกระต่ายมันยังเล็กอยู่ทำไมมันดุจัง
อืม
ดิ้นใหญ่เลย
โตแล้วมันก็ไม่ดุนะ
มันกลัวไง
ต้นตัวเล็กที่มันเพิ่งเกิดก็ ก็กินหญ้าอยู่ตรงเนี้ย นี่ตัวนี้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 
ทำไมลายแต่ละตัวมันแปลกจัง
ลายไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้เสียง
เสียงอะไรแจ๊
เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นหญ้านะ กินฉันไม่ได้
แม่ดู แม่ดู
โอ้อาหารอาหารขี้
เดี๋ยวแม่จะเอาออกไปล้าง
แม่
เอาออกไปกิน ชอบตัวนี้มาก โคตรชอบตัวนี้
แม่แม่ดูนะ
เอาเอาเอาลูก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 
ปังปัง ปัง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  ปัง
ไม่ต้องไปรวมกันแม่รู้นะว่าหนูไปตัวไหน
ไปดู ไปดูปัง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 
ปังเก่นปังเก่นปังเก่นอยากดูตามุงมิงมาก ปังเก่น ปังเก่น
อุ้ยล่วงล่วง
เกือบร่วง
ระวังนะลูกจับ
โจโน่
อามุด
คุณโจโน่ไปกินอาหารตรงนี้ ดื้อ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  มันเลียได้เลย เด็กขนาดเนี้ย
ปล่อยคิดว่ามันไม่มีลิ้นเหรอ แม่ แม่ปกติกระต่ายกระต่ายตัวประมาณนี้ยังไม่ลืมตานะ
เออ โทษ โทษ โทษ
ลืมยัง
มันลืมแล้ว
รอนี่สวยอ่ะ
แม่ปกติปกติแบบว่า แม่ปกติอ่ะเออ ลูกลูกลูกกระต่ายมันมันไม่ลืมตาหรอก ตัวประมาณเนี้ย แต่มันลืมตาได้แล้ว
แม่จ๋าทำไมหนูไม่หนูเกิดมาไม่ได้เป็นกระต่ายเหรอคะ
อ๋อ เป็นคนแหละดีแล้วลูก
เป็นกระต่ายนี่แหละดีแล้ว
อุ๊ยแม่ ตัวนั้นสิลายเหมือน
เสือ
<coughs> ไม่ลายเหมือนโจโน่เลย
ตัวสีน้ำตาลไม่ค่อยเยอะ ลูกของโจโน่อยู่ไหน นี่ไง หายไงมา
แม่ แล้วตัวพ่อมันมันเป็นพ่อคนเดียวมันไม่เหงาหรอ
เดี๋ยวก็มีตัวผู้โตขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เป็นพ่อ
แล้วก็ตัวพ่อเป็นๆก็แก่ตายใช่ไหม
อิ่มแล้วนอนแล้ว
วิ่งอย่างไวตัวเล็ก
ยิ่งไวมันยิ่งกว่าสปีด
เหมือนโซนิกมากกว่า
เดี๋ยวมันก็จะกระโดดขึ้นตรงนี้มันก็ไม่กล้า
ตายเลย เคโลคีโต
แม่ไม่ใช่
ซาเก
แม่ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่กระต่ายแค่แค่เหยียบเท้าหนูหนูก็ล้มแล้วนะ
โอ้กระโดดได้ด้วย
เอา
ไม่ให้อุ้มเลยวิ่งหนีอย่างเดียว
<laughs> ไปก็อย่าวิ่งไล่มันสิ ค่อยๆไป มันก็ไป
กระโดด น่ารักอ่ะ
มันก็ไปช้าๆ
อุ้ยเย่อุ้ยเย่ คนนี้ปุ๊กปิ๊กอ้าว
แม่แม่เมื่อกี้แม่ เมื่อแม่ดูแม่ดูมัน
แย่งกันกิน
แม่เมื่อกี้หนูเห็นสองตัวนั้นมันแบบว่ามันแบบว่ากระโดดออกพร้อมกันด้วยนะ
หญ้าตรงนี้เยอะแยะแย่งกันกิน
แล้วก็เมื่อแล้วก็เมื่อกี้มันมันแบบว่าเหมือนกินสปาเกตตี้แล้วก็ กำลังจะจูบกันด้วยอ่ะ
<laughs> มันแย่งกันลูก
มันเป็นเพื่อนสนิทกันเหรอโอ้ตัวพ่อก็อ้วนแล้ว แม่ดู
ลุงลุงทำมันยาอะไรตรงนี้เนี่ย
ไปแล้ว
ระวังมันหลุดนะลูก
กินน้ำเหรอ กินน้ำปูไม่ให้จับมัน
ดมอะไรแม่
น้ำมูก
ดมอะไร
เลยนะ
ไหล
อะไรจะนอก จับอ่ะ
แม่ดูตัวนั้นดิ
เดี๋ยวจะไปดู
ตัวที่อยู่ข้างหลังโมโนอะ
โดนแล้วนะตัวเองแทงจะให้จับอีกแล้ว
ไอ้ค่ะ แม่แม่เคยเห็นมันเห่า
โอ้นอนแล้วจ้า
หนูก็เคย
ฟันเล็กๆอะ
ดูดิเจโน่นอนอุ้ย
มันจะกินนมหนูแล้ว
อะไรอย่าเหยียบ จะล้ม
แม่มันจะกินนมหนูแล้ว รู้ว่าแม่มา
ซอมบี้มาแล้วจ้า
เออกัดอีก โอ้กัดไม่เจ็บด้วย
แม่จ๋าไอ้ไอ้ตัวพี่มันแย่งมันแย่งย่าน้องกิน
มีดมด้วยแฮะ เมื่อกี้มันกัดนิ้วหนู
แม่ ตัวที่มันเกิดก่อนนะ
แม่มันกินนมหนูแล้ว
มันจะกินย่าน้อง คือตรงนี้กำลังกอดกันอยู่
ไหนอะ ไหนอะ เออจริง
เอา
เกือบล้มละ
ขอแหก เฮ้ยกระโดดได้ด้วย
กระโดดได้ทุกตัวนี่แหละ
โอ้ ยยยยยยย แม่จ๋าตัวนี้หน้าเหมือนอาคิล่ามากเลยแม่จ๋าดู ตัวนี้หน้าเหมือนอาคิล่ามากเลย โคตรเหมือนอาคิล่า
ตัวนี้เล็กสุด
นอนแล้วแม่แม่เรา เริ่มนอนแล้วแม่
แม่ดูตัวนี้ หูเล็กมาก
เชิญ
เฉยๆไม่เหมือนเมื่อวานกรีด
ใส่หน้าแล้วออกไป
กรีดสุดชีวิตเลย ร้องสุดชีวิต
โอ้โห หอมมาก
มือนุ่มอ่ะดิ
แม่จ๋าถ้าตอนเย็นแล้วขอไปเล่นบ้านโอม
แม่ทำไมมันชอบเอาหัวมูดอะ มันอยากหลับเหรอ
รอแล้ว
มือหนูนุ่มจะเออจะนุ่มอะไรขนาดนั้น
อันนี้ก็เหมือนหนู น้องอูหนูไม่อีกหนู
หัวน้องอูหนู
ใช่ไหมคะ ว่าไงจะสะกดเป็นเหมือนเดิม
ไป กระต่าย
ไปไปดูตัวที่ไปเอิ่มโยนใส่หัวมันดิ เออ I เลย มันหลับอะ ทำไมหาวนี่ ให้มัน แบบว่าหาวตรงจมูกหนูหนูจะได้เหม็น หนูจะได้รู้ว่ากลิ่นปากมันเป็นยังไง แม่ตอนเด็กๆอะหนูเคยเลี้ยงกระต่ายแหละแต่ว่าเอิ่มเลี้ยงกระต่ายจนแบบว่าฟันฟันดำฟันเหลืองหมดแล้ว อันนั้นมันตุ่นนี่
วิ่งหนี เยอะ
เออ
เกือบจะขี้แล้ว
แม่
กระโดดดิ้งดิ้งดิ้ง
แม่ในเกม Roblox อะ <coughs> เอิ่มในเกม Roblox อะจะฆ่ากระต่ายใช่ไหมแต่ว่ากระต่ายมันหนี อ้าว ไปช่วยด้วยมันชอบหลับมือปอยตลอด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็เลื่อนผ่านได้เลย เพราะขี้แต่มัน เผื่อจะกินไม่ลง
ไม่น่ารักตรงไหน ให้เอาปากกามาวง เอาปากกามาวงเลย โอ๊ย